นี่ก็ เรื่องความร้อนหม้อน้ำแห้งก็บางทีพัดลมก็มีส่วนนะครับพัดลมก็ บางทีใช้ไปก็ กำลังมอเตอร์ก็อาจจะลดนะครับ แรงถ่านหรือว่า ขดลวดอะไรก็อาจจะเสื่อมกำลังพัดลมก็อาจจะลดนะครับก็จะ มีผลต่อความร้อนของเครื่องยนต์นะครับก็หม้อน้ำก็จะแห้ง ไวนะครับหม้อน้ำแห้งก็เครื่องก็จะร้อนนะน้ำมันเครื่องก็จะแห้งเดือดตามมาน้ำมันเครื่องก็จะแห้งนะ ก็ ให้สังเกตดูนะครับความแรงของพัดลมมา ตัวนี้ก็เริ่มเริ่มโยกเยกนะครับ มอเตอร์ก็เริ่มโยกเยกนะครับก็แต่ก็ยังใช้ได้นะก็บางคันก็ ฝืดนะครับฝืดดังคว้ากนี่ก็ต้องรีบปิดนะครับมันไหม้ครับมันไหม้ได้ถ้ามันไม่หมุนนะ จะดังคว้าก อันนี้ก็ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็เกือบจะกลับบ้านเก่าครับเพราะว่าขี้ตอนแรกไม่หมุนเลยนะครับขี้ขี้มอเตอร์มันเยอะนะก็ ก็ลองเอาเหล็กนะครับท่อนเหล็กเคาะตูดเนี่ย ตรงที่มันแข็งๆนะครับอย่าไปเคาะพลาสติกแตกเคาะตูดป๊อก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 รอบๆๆนะพอขี้มันหลุดมันก็จะหมุนนะครับ มันก็จะหมุนมันจะขยับก่อนนะครับขยับก่อนแล้วก็ช่วยมันหน่อยถ้าไม่ขยับแสดงว่าต้องถอด เปลี่ยนมอเตอร์นะครับ แล้วก็บางทีก็จะเป็นที่แจ็คนะ แจ็คสกปรกนะ แจ็คสกปรกนะตัวนี้ก็เราก็ ทำการถอดมานะถอดปลั๊กมาแล้วก็ ดับเครื่องดับสวิตช์ก่อนนะเดี๋ยวไฟช็อตแล้วก็ ทำการ เอาเข็มนะครับเข็มเล่มห้าบาท ขูดนะขูดขั้วตัวผู้ตัวเมียนะอันนี้ ตัวเมียจะมีสามสามง่ามนะ ไว้หนีบตัวผู้สองขั้วก็หกง่ามแล้วก็เอาเข็มขูดขูดงัดงัดขูดขูดงัดให้มัน รูมันตีบๆนะครับแล้วก็ตัว ตัว ตัวผู้เราก็ขูดขูดด้วยนะครับขูดขูด เอาเข็มขูดนะขูดหน้าขูดหลังขูดหน้าขูดหลังสักพักแล้วก็มาใส่มันก็จะเดินดีนะครับขั้วมันก็จะเดินดีเพราะว่าอาจจะเป็นที่ตะกัน ใช้มันนานนะครับสปาร์กันมานานแล้วก็อันนี้ก็ ดีครับดีปกติไม่ต้องเปลี่ยนนะ ปรากฏว่าขี้มอเตอร์นะครับขี้มอเตอร์มันเยอะเคาะเคาะเคาะขี้มอเตอร์มันก็หลุดนะ ถ้าเคาะปุ๊บมันจะขยับนะครับถ้าไม่ขยับแสดงว่าต้องเปลี่ยนมอเตอร์หรือว่าต้องถอดมาทำความสะอาด แต่ส่วนมากก็อายุมันก็ต้องเปลี่ยนมอเตอร์อันนี้ก็เรียบร้อยนะหมุนติ้วครับ ทำไปทำมาก็ดี พัดลมหม้อน้ำ ดันดีกว่าพัดลมแอร์นะ พัดลมแอร์นี่เริ่ม โยกเยกแล้ว เริ่มเริ่มโยกเยกแล้ววิ่งทางไกลก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าวิ่งทางใกล้ก็สังเกตดูนะบางคันก็ดังนะโคกขากโคกขากอีทเออต้องต้องดับนะครับ ดับถอดดับปิดแอร์นะครับปิดแอร์ถอดสวิตช์นะครับ แต่พัดลมเครื่องเราก็ ไม่สามารถถอดสวิตช์ได้ต้องถอดปลั๊กออกนะแต่พัดลมแอร์ก็ปิดแอร์ก็จะ ตัดการทำงานนะครับเพราะบางคันเปิดดังโคกคากมันจะไหม้นะครับ อันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับคันนี้ กดว่าไม่ต้องเสียตังค์ครับเอาเอาท่อนเหล็กนะ ท่อนเหล็กมาตีตีตรง ตรงหลังมอเตอร์ที่เป็นเหล็กนะครับที่เป็นเหล็กเคาะป๊อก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 มันก็จะขยับแล้วเราก็ช่วยมันหมุนหน่อยนะก็เคาะไปเรื่อยมันก็จะหมุนนะ พอสักพักคราวนี้ก็คล่องตัวแล้ว อ่ะอันนี้ก็สำหรับ บางทีฟลุกนะครับบางทีฟลุกไม่ต้องเปลี่ยนมอเตอร์นะ ก็หนึ่งในร้อยอะไรประมาณนี้ก็ลองดูนะ